สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่กูตาคารศาลาป่ามหาวัน ใกล้เมืองเวสาลี ครั้งนั้นแล เป็นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปสู่นิเวศแห่ง อุคคบดี ชาวเมืองเวสาลีประทับนั่งบนอาสนะที่เขาตกแต่งไว้ครั้งนั้นอุคคบดีได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับรับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจดังนี้ ก็ขาธนียาหารชื่อ สาระ นะปุพพกะของข้าพระองค์เป็นที่พอใจขอพระผู้มีพระภาค ทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับขาธนียาหารของข้าพระองค์นั้นเถิด พระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับแล้ว อุคคบดีได้กราบทูลอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับมาเฉพาะพระพักตร์ พระผู้มีพระภาคว่าผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจดังนี้ ก็เนื้อสุกรอย่างดีของข้าพระองค์เป็นของที่พอใจ ขอพระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์ รับเนื้อสุกรอย่างดีของข้าพระองค์นั้นเถิด พระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับแล้ว อุคคบดีได้กราบทูลอีกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับรับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจดังนี้ ก็นาลิยสากะ ขาธนียาหารซึ่งทอดด้วยน้ำมัน ของข้าพระองค์เป็นที่พอใจ ขอพระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์ รับนาลิยสากะ ขาธนียาหารของข้าพระองค์นั้นเถิด พระผู้มีพระภาค ก็ได้ทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้สดับรับมาเฉพาะพระพักตร์ พระผู้มีพระภาคว่า ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจดังนี้ ก็ข้าวสุกแห่งข้าวสาลีที่ขาวสะอาด มีกับมากมีพยัญชนะมากของข้าพระองค์เป็นที่พอใจ ขอพระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์ รับข้าวสุกแห่งข้าวสาลีของข้าพระองค์นั้นเถิด พระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับรับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจดังนี้ ก็ผ้าที่ทำในแคว้นกาสีของข้าพระองค์เป็นที่พอใจ ขอพระผู้มีพระภาค ทรงอาศัยความอนุเคราะห์ รับผ้าของข้าพระองค์นั้นเถิด พระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ ได้สดับรับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจดังนี้ ก็เตียงมีเท้าทำเป็นรูปสัตว์ร้าย ลาดด้วยผ้าโกเชาลาดด้วยขนแกะสีขาว เครื่องลาดมีสันฐานเป็นช่อดอกไม้ ลาด เครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมด เครื่องลาดมีเพดานเครื่องลาด ใหญ่ มีหมอนข้างทั้งสองของข้าพระองค์เป็นที่พอใจ โอ้นี่ก็ให้ของที่เขาพอใจหมดเลยเนาะ นี่แสดงเป็นของเครื่องประดับที่บ้าน และข้าพระองค์ก็ทราบดีว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ควรแก่พระผู้มีพระภาค เขาก็มองว่า พวกนี้ก็อาจจะไม่ควรแก่พระผู้มีพระภาคหรอก นะแล้วก็ดูว่าพระผู้มีพระภาคจะทรงรับเอาไว้ไหม เตียงไม้จันทร์ของข้าพระองค์ นี้มีราคาเกินกว่าแสนกหาปณะ ขอพระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับเตียงของข้าพระองค์นั้นเถิด พระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับแล้ว พระศาสดาก็รับหมดนะ เขาจะให้อะไรมาก็เพื่อเป็น เนื้อนาบุญให้แก่ คฤหัสถ์ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงอนุโมทนาด้วยอนุโมทนียกถาดังต่อไปนี้ ก็คำพวกนี้แหละ ในพระสูตรเป็นท่อนๆของแต่ละอันนี่แหละที่ เรานำมาใช้เป็นบทอนุโมทนานะเวลา อุบาสกอุบาสิกานำ ภัตตาหารมาถวายหรือว่านำข้าวของเครื่องใช้มาถวาย พอเขานำมาถวายแก่พระศาสดาพระศาสดาทรงรับแล้วพระองค์ก็อนุโมทนา คำอนุโมทนาของพระองค์พระองค์ตรัสว่า ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจ ผู้ใดย่อมให้เครื่องนุ่งห่ม ที่นอนข้าวน้ำ และปัจจัยมีประการต่างๆด้วยความพอใจ ในท่านผู้ประพฤติตรง สิ่งของที่ให้ไปแล้วนั้น ย่อมเป็นของที่บริจาคแล้วสละแล้ว ไม่คิดเอาคืน นี่คือลักษณะของการ ให้ในลักษณะของจาคะ และความตระหนี่ ลักษณะนี้ ให้ของที่เราพอใจ แล้วก็ให้แล้วไม่คิดจะเอาคืน แล้วก็ ให้สิ่งที่ให้ได้ยากบริจาคได้ยาก เพราะว่าผู้นั้นเนี่ย เป็นสัพบุรุษทราบชัดว่าพระอรหันต์เปรียบด้วยนาบุญ ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยก็ ทำตัวพระองค์เองเนี่ยเป็นนาบุญให้กับ อุคคะนะ พระอรหันต์เปรียบด้วยนาบุญบริจาคสิ่งที่บริจาคได้ยากแล้ว ชื่อว่าให้ของที่พอใจ พระอรหันต์เปรียบด้วยนาบุญ นะ เราได้บริจาคสิ่งที่บริจาคได้ยากแล้วเนี่ย ชื่อว่าให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจ ครั้นอนุโมทนาแล้วเนี่ยอุคคบดีชาวเมืองเวสาลีก็ลุกจากอาสนะหลีกไป พระศาสดานะเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไป ต่อมาไม่นานอุคคบดีชาวเมืองเวสาลีก็ได้กระทำกาละและเมื่อกระทำกาละแล้วเข้าถึงหมู่เทพชื่อ มโนมยะหมู่หนึ่ง ตายไปก็ได้ไปเป็นเทวดา ส่วนพระผู้มีพระภาคนั้นทรงประทับอยู่ณวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถีครั้งนั้นอุคเทพบุตรมีวรรณงาม เมื่อปฐมยามล่วงไปยังพระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว <coughs> พระผู้มีพระภาคจึงตรัสถามว่า อุคคะ ตามที่ท่านประสงค์สำเร็จแล้วหรือ พระศาสดาก็ รู้จักนะแล้วก็รู้ว่านี่เป็นเทวดา ชื่ออุคคะที่เพิ่งตายไป อุคคะเทพบุตรกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตามที่ข้าพระองค์ประสงค์สำเร็จแล้วพระเจ้าข้า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับอุคคะเทพบุตรด้วย พระคาถา ความว่า ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจ ผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศ ผู้ให้ของที่ดีย่อมได้ของที่ดี และผู้ ให้ของที่ประเสริฐย่อมเข้าถึงสถานที่ ประเสริฐ นรชนใดให้ของที่เลิศให้ของที่ดีให้ของที่ประเสริฐ นรชนนั้นจะบังเกิดณที่ใดๆย่อมมีอายุยืน มียศ เนี่ยถ้าเราต้องการอายุยืนต้องการยศ ต้องการโภคทรัพย์ ปัจจัยต่างๆพระศาสดาได้ตรัสไว้ ให้สร้างเหตุแบบนี้ ก็ฝากข้อธรรมมันเนี้ยเพราะมีวันก่อนก็ มี โยมก็มาถามว่า น่าจะมี ข้อธรรมที่ แบบว่า เป็นเหตุของการที่ได้มาซึ่งโภคทรัพย์ปัจจัยต่างๆว่า จะทำอย่างไรดีเพราะว่า คนในยุคนี้ก็ต้องการโภคทรัพย์ปัจจัยต้องการยศนะ ต้องการสิ่งต่างๆในทางโลก อันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่ง นะดังนั้นเราก็ต้องฝึกให้ของที่ เราพอใจ นะ ของที่เราพอใจนะ เอาฝั่งเราซึ่งของที่เราพอใจเนี่ยมันก็คือ มันควรจะดีที่สุดสำหรับเราแล้วล่ะนะ และมันก็ เป็นไปตาม ฐานะของเราว่าเนี่ย ถึงแม้เราจะฐานะ อย่างไรก็ตามเนี่ยจะดีไม่ดีก็ตาม เรามีของที่เราพอใจแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะ สละละ นะ ได้ อันเนี้ย นี่คือลักษณะของการที่ให้ของที่พอใจ ซึ่งพระองค์ตรัสอีกว่าผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศ ผู้ให้ของที่ดีย่อมได้ของที่ดีดังนั้นเราจะให้อะไรใครเนี่ยพยายามให้ในสิ่งที่ดีให้ของที่ดีกับเขา มันจะมีเรื่องของธรรม4ประการอีกนะที่พระศาสดาตรัสบอกไว้ว่าถ้าเราสร้าง ศรัทธาศีลจาคะปัญญาเนี่ยนะ เราจะได้ทำ4ประการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก ก็คือเช่น โภคทรัพย์เนี่ยจะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรมยศจะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหาย เราจะเป็นผู้มีอายุยืนนานแล้วก็ ตายแล้วจะเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ซึ่งข้อธรรม4อย่างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ น่าปรารถนาสำหรับคนที่เกิดมา ก็จะมีอีกหลายพระสูตรค่อนข้างเยอะ นะ ไม่ว่าจะเป็นกุศลกรรมบท10จะเป็นเหตุสมปรารถนาที่นอกจากมี4ข้อแล้วก็เพิ่ม อีกข้อหนึ่งคือสุตตะ คือการสั่งสมพระธรรมของพระองค์เนี่ย ก็จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยสมปรารถนาแล้วก็เป็นไปเพื่อการมีโภคทรัพย์ การมียศ ดังนั้นเราเนี่ยนอกจากจะเอาตัวรอดในภพมนุษย์แล้วเนี่ย ผลของการให้เนี่ยยังส่งผลไปถึงสัมปรายะ ถ้าเรายังไม่หลุดพ้นจากอาสวะ ยังไม่หลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายเราก็จะได้ ผลตอบสนอง แก่เราในทางที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐ ไม่ว่าเราจะไป เป็นเทวดาเราจะเป็นมนุษย์ นะหรือเราจะเป็น บรรพชิต ออกจากเรือนบวช อานิสงส์หรือผลของการให้เนี่ยก็จะตามส่งผล ให้แก่เรา ใน ทุกๆภพที่เราไปเกิดนะ ก็ จะว่าทุกภพก็จะอาจจะเว้นในส่วนของนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ยนะ แต่เดรัจฉานเนี่ยก็จะได้มาถึงระดับของสัตว์4ประเภทเช่นช้างม้า โคสุนัข นะ อานิสงส์การให้ทานก็ยังไปถึง ดังนั้นผู้ให้กับผู้ไม่ให้เนี่ย ก็จะ มีความต่างกันเมื่อต้องไปเกิดในภพใดๆจะได้ความต่างกัน ดังนั้นก็ลองฝึกตัวเองให้เป็นผู้ให้ผู้เสียสละ ตามกำลังสติปัญญาของเรา เราก็จะได้ข้อธรรมอันนี้มา อาจจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ เขาอาจจะไปวัดเรื่องของ การละความตระหนี่แล้วได้เป็นอนาคามีกับการละความตระหนี่แล้ว บวกกับคุณธรรมได้ความเป็นโสดาบัน นะอันนี้ต้องดูมุมนิดหนึ่งว่าหลังจากถ้าเรายังไม่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังไม่หวั่นไหวเนี่ยแต่เรามีการ ละความตระหนี่เป็นมลทินเนี่ยตัวเนี้ย ไปเป็นอนาคามีก็จริงแต่อย่าลืมว่ามันมีขั้น ก่อน นะถึงอนาคามีมีขั้นกลางเอาไว้นิดหนึ่งคือไปเป็นพรหมกายิกาซึ่งอายุขัยตั้งหนึ่งกัป นะนานมากเพราะว่าคุณสมบัติเราน้อยก็ กว่าจะพัฒนาขึ้นไปเป็นอนาคามีก็เลยใช้เวลายืดยาวนานมาก ดังนั้นคนที่มีใจปราศจากความตระหนี่แล้วเพิ่มความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวพวกนี้เป็นโสดาบันเลย ซึ่งแม้ว่าจะต้องไปเกิดในเทวดาบ้างมนุษย์บ้างเนี่ย ไม่เกิน7คราวก็ยัง จะเร็วกว่าพวกที่ไปอยู่ในชั้นพรหม นะซึ่งใช้เวลายาวนาน เพราะหน่วยวัด1กัปเนี่ยกับ ตัวปีทิพย์เนี่ย1กัปเนี่ยแบบว่าเยอะมากกว่ามากมายนะ ดังนั้นความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ยังทำให้หรือเป็นเหตุทำให้ เราเนี่ยบรรลุธรรมได้เร็วกว่าผู้ที่ ยังไม่มีตรงนี้ นอกจากนั้นก็บรรทัดสุดท้ายเราจะเห็นว่ามีอายุยืนและมียศด้วยนะ การให้ในลักษณะอย่างนี้ บังเกิดในที่ใดๆย่อมมีอายุยืนและมียศ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีหนังสือมาส่งนะเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวตัดต่อให้เรียบร้อยก็จะทำเป็นคลิปให้พวกเราได้ทราบนะวันนี้ก็มีมาส่ง2หัว นะ ประมาณ 20,000 เล่มนะ ก็นัดกันไว้ประมาณบ่ายโมงนะประมาณบ่ายโมงเราก็จะ ให้ภิกขุมาช่วยกัน นะ นำพระธรรมเนี่ยเข้าเก็บที่ คลังเก็บตู้เก็บให้เรียบร้อย นี่ทุกครั้งที่เราสั่งหนังสือเนี่ยก็เพราะว่าหนังสือมันหมดนะหรือใกล้หมดนั่นแหละ เราถึงจะสั่งก็จะเห็นว่า หนังสือเนี่ย นะเป็นที่ต้องการ ของมหาชนเป็นอันมากนะมีการสั่ง อยู่ นะตลอดแล้วก็ การแจกของเราก็แจกอยู่ตลอดนะไม่ได้หยุด เมื่อวันสองวันนี้ก็ ส่งไปที่ อเมริกานะ 2-3 ที่ แล้วก็ส่งไปที่ญี่ปุ่น ด้วย ก็มีทั้งในประเทศและต่างประเทศในประเทศนี่ไม่ต้องพูดถึง มีขอมาจำนวนมากเราก็เก็บเป็นข้อมูลไว้ ทั้งหมดนะ แล้วเราก็มีสถิติว่าหนังสือเนี่ยอยู่ทางโซนไหนของ ภูมิภาคของในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมากน้อยอะไรแค่ไหนนะเพื่อเป็น สถิติข้อมูล แล้วก็เป็นการที่ทำให้เราได้ทราบว่าสัทธรรมเนี่ย พุทธวจนะของพระผู้มีพระภาคเนี่ยได้แผ่ขยายไปนะ ในตำแหน่งต่างๆทั่วโลก อันนี้ก็อยู่ที่ พวกเรา เสพครบให้มากให้บ่อย ทำให้มากเจริญให้มากแล้วก็ ถ่ายทอดกันรุ่นต่อรุ่น สัตตานังทั้งหลายเนี่ยผู้ที่เกิดมาในภายหลังเนี่ย ก็จะได้ เป็นผู้ได้สดับ ได้มี สัทธรรมเอาไว้เสพคบไว้ศึกษาไว้ประพฤติปฏิบัติ ซึ่งจะเป็นเหตุให้เขาเนี่ยหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ นะความทุกข์คือความแก่ความเจ็บความตายซึ่งสัตตานังทุกผู้ทุกนามเนี่ย นะล้วนแล้วต้องพบต้องเจอทั้งนั้น ดังนั้นการที่เราได้เกิดมาพบพุทธวจนะก็ถือว่าเป็น นะเป็น เรียกว่า นะ โชคดีที่สุดในการเกิดในสังสารวัฏนะที่เรา เวียนว่ายตายเกิดมา ชาตินี้เป็นชาติหนึ่งที่ ถือว่า ดีมากเป็นจุดหักเหของการเดินทางท่องเที่ยวในสังสารวัฏ ก็พยายามอย่าให้สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงออกไปทางอื่นได้ เพราะคำพระศาสดานั้นประกอบด้วยเหตุผลเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ผู้ใดนำไปประพฤติปฏิบัตินะเห็นประโยชน์ได้สดับแล้ว นะมีศรัทธา ใน พระตถาคตแล้วก็เห็นประโยชน์นำไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยก็จะเป็นเหตุให้ตนเองเนี่ย ได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดคือการหลุดพ้น จากความแก่ความเจ็บความตาย และนั่นคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตที่ทุกคนต้อง ดำรงความมุ่งหมายตรงนี้ให้ชัดเจนให้มั่นคงว่า ชีวิตนี้ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่าการประพฤติปฏิบัติให้หลุดพ้นนะ